นะครับผม นี่มาแล้วนะครับผมวันนี้ฟักออกมานะครับ ลูกเจี๊ยบพวกนี้นะครับ เป็นการฟักไข่โดยที่ไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับ ลูกไก่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ใส่ถาดอย่างเงี้ยไว้ครับเราวางไว้เลยนะครับ ไม่มีมอเตอร์ไม่มีการกลับหรือว่าขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมฟักดีฟักง่ายแม้ไม่ต้องกลับไข่สวัสดีครับ ผมอาจารย์เล็กต้นกล้าฟาร์มนะครับ ก็จะพามาดูนะครับ เขาเรียกว่าผลงานในการฟักไข่แบบที่ไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับ เทคนิคของมันก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเราวางตู้ฟักไข่เนี่ยให้อยู่ในพื้นที่มิดชิดนะครับ ห่างไกลจากประตูและหน้าต่างนะครับ พื้นที่อับไม่มีลมนะครับ เราจะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ แล้วก็เซตเครื่องตั้งค่าระบบในช่วง 14-15 นาฬิกาเท่านั้น เวลาอื่นอย่าไปเซตค่านะครับ เพราะว่า 14-15 นาฬิกาคือมันร้อนที่สุด มันวิกฤตที่สุดภายในวันนะครับ ถ้าเกิดเราเซตได้ก็ถือว่าจะโอเคเลยมาดูผลงานกันเลยดีกว่า นะครับผม นี่มาแล้วนะครับ ผมวันนี้ฟักออกมานะครับ ลูกเจี๊ยบพวกนี้นะครับ เป็นการฟักไข่โดยที่ไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับ ลูกไก่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ใส่ถาดอย่างเงี้ยไว้ครับเราวางไว้เลยนะครับ ไม่มีมอเตอร์ ไม่มีการกลับหรือว่าขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่มี นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีกระดงกระเดื่องไม่มี หลังจากที่มันฟักออกมาแล้วนะครับ ผม ถ้าเกิดว่ามันยังไม่แข็งแรงเรายังไม่ออก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ลูกไก่ของ แม่ไก่สาวนะครับ จะค่อนข้างอ่อนแออยู่พอสมควร อันนี้คือไก่ดำนะครับ ไก่ดำ พวกนี้ก็ไก่พันไข่โรสอะไรเลสนะครับผม อย่างนี้ก็คือเรายังจะเอาไว้ในนี้ก่อนนะครับ อีกสักประมาณสักพวกนี้นะครับ ก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงก็เอาออกไปได้แล้ว นะครับผม พอมันผ่านไปถ้าเกิดว่าขนมันฟูนะครับ เราต้องรีบเอาออกเลย แล้วเราก็ต้องมีถังแบบนี้เอาไว้เตรียมการให้เรียบร้อย นั่นคืออนุบาลนะครับผม หลอดไฟนะครับ หลอดไฟเราต้องไว้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เพราะว่าถ้าเกิดลูกไก่มันร้อน มันก็จะได้ขยับหนี แต่ถ้าเกิดว่าลูกไก่มันหนาวเขาจะขยับมานะครับในลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดตัวไหนมันร้อนนะครับ มันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ถ้าเกิดตัวไหนมันหนาวมันก็ขยับมาที่หลอดไฟนะครับ หลอดไฟให้เราเลือกอยู่ที่นะครับ อยู่ที่60 วัตต์นะครับผม 60 วัตต์นะครับ จะค่อนข้างที่จะดี กระดาษนะครับ กระดาษเราก็จะเป็นกระดาษแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามีตะข่ายเขียวได้ก็ยิ่งดีนะครับ ขามันจะได้เกาะได้ดีกว่านี้นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นกระดาษก็อย่างเงี้ย ขาบางทีมันจะทางได้ เนี่ยนะครับผม แต่ถ้าเกิดลูกไก่ที่มันค่อนข้างแข็งแรงแล้วเขาก็ยืนได้เลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะตัดเอากระดาษตะข่ายเขียวมาใส่เพื่อให้เล็บเขาเกาะได้ดีนะครับ พวกนี้เนี่ย พวกนี้ก็คือพวกที่เขาหนาวนะครับ เขาจะเข้ามาใกล้นะครับผม ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่เขาร้อนเขาก็จะขยับออกไปได้ แต่ถ้าเกิดเราไว้ตรงกลาง ตรงกลางเนี่ย ไอตัวที่มันร้อนเนี่ยมันขยับหนีไปมันก็หนีไปไม่สุดนะครับ มันไม่เหมือนพวกเนี้ย พวกเนี้ยเขาหนีไปสุดเขาก็จะสบายตัว นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ นี่คือสาระดีๆที่ต้นกล้าฟาร์มนำมาฝากนะครับผมคือเรื่องของตู้นะครับผมตู้ดีหรือไม่ดีแพงหรือถูกก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องตั้งนะครับให้มันถูกที่ก็คือห่างไกลจากประตูและหน้าต่างและพื้นที่ตรงนั้นต้องไม่มีลมนะครับผมอากาศมันจะได้นิ่ง 2 เวลาการที่พอฟักไข่ไปแล้วนะครับ ฟักไข่ไปแล้วเนี่ยพอมันเกิดปุ๊บเนี่ยรอ ผม ขนมันฟูนะครับก็ประมาณ 2-4 ชั่วโมงเราก็ต้องย้ายออกพอย้ายออกเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเตรียมตู้เอาไว้ เพื่อที่เขาอบอุ่นนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้มีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรต่างๆ ไปรบกวน ไข่รุ่นอื่นๆนะครับผมคราวนี้นะครับผมก็อยากแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการฟักไข่นะครับ ผมก็มีตู้จำหน่ายนะครับ ในขนาดตั้งแต่ก็คือ 50 ฟองนะครับ 80 ฟอง แล้วก็ 150 ฟอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะมีคลิปวิดีโอส่งเข้าไปให้ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือว่าใน Facebook นะครับผมส่งเข้าไปให้เราจะได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับ ติดขัดอะไรก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผมหรือสนใจก็สั่งซื้อตู้ฟักไข่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ